วิธีค้นหาสถานที่ตรวจโควิด สิบเก้า ออฟจะเริ่มต้นด้วยระบบการค้นหาก่อนนะครับ ซึ่งออฟไม่แน่ใจว่าก็คือตรวจได้ทั้งหมดหรือเปล่า แต่ว่าอันนี้คือเว็บไซต์ของกรมควบคุมโรค เอ่อ เอาไว้ค้นหาห้องแลบที่เขาตรวจเชื้อโควิดนั่นแหละ แล้วก็จะสามารถค้นหาได้ทุกจังหวัดเลยนะ ก็คือเราก็พิมพ์ชื่อจังหวัดลงในนี้ได้ แล้วก็เดี๋ยวเสร็จอันนี้ก็คือต่อด้วยข่าว แล้วก็ต่อด้วยที่เพื่อนๆในกลุ่ม GoNoGuide แฟนฝรั่งเขาแนะนำกันนิดหน่อยนะครับ เอ่อ จากระบบค้นหาตรงนี้เดี๋ยวลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอ ก็คือเราก็ พิมพ์ชื่อเนี่ยจังหวัดเนี่ยแล้วก็พิมพ์ไปนี่เอาพิมพ์แค่อุบลเฉยๆใช่ไหม ก็แค่เนี้ยเสร็จแล้วก็กดค้นหาใช่ไหม มันก็จะขึ้นมาอย่างเงี้ยนะ ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่สิบอุบลราชธานีอะไรเนี่ย แต่เสียนิดนึงตรงที่ว่าไม่ยอมบอกข้อมูลหรือรายละเอียดมา ก็คือพอกดไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็น Google Map อย่างเงี้ยเราก็จิ้มไปเลย เนี่ยจิ้มไปแล้วก็เนี่ยก็ตรงนี้ก็โอเคว่ามีเบอร์ติดต่ออยู่ตรงเนี้ยนะ เราก็ง่ายสุดก็คือโทรไปถามเลย ก็คือเหมือนกับว่าอ่าเป็นแมปให้ดูว่าอยู่ที่ไหนอย่างเงี้ยใช่ไหมอ่าอยู่ตรงนี้ เสร็จแล้วก็ จิ้มที่ตรงปักหมุดนี้แล้วก็ดูเบอร์ เสร็จแล้วก็โทรไปเลย หรืออีกแบบนึงคือถ้าไม่ได้ขี้เกียจโทรไปก็ลอง copy ชื่อแล้วก็มาค้นใน Google อาจจะบวกด้วยคำว่าโควิดหรืออะไรเงี้ยนะ เผื่อว่าเขาอาจจะลงไว้ในเว็บ ถ้าเกิดว่าค้นหาแล้วไม่เจออะไรแสดงว่าเขาไม่ได้ลงอะไรไว้ก็คงต้องโทรถามอย่างเดียว แล้วก็อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือสมมุติว่าเราค้นหาเป็นอ่าเนี่ยกรุงเทพนี้ใช่ไหมแค่คำว่ากรุงเทพแล้วกดค้นหาปุ๊บอ่ามันก็ขึ้นมา ก็นี่อ่าโรงพยาบาลพวกนี้ รามาศิริราชจุฬาลงกรณ์ก็อาจจะตรวจ ฉะนั้นเราก็อาจจะต้องลองโทรถามดูหรือว่าลองค้นในอินเทอร์เน็ตดูอาจจะมี ถ้าเป็นพวกโรงพยาบาลดังๆอาจจะมี แล้วก็ตรงนี้คืออยากให้เพื่อนๆที่มีรายชื่อที่ตรวจโควิดที่แนะนำนะ แล้วก็ราคาเท่าไหร่บ้างก็โพสต์กันได้ที่ใต้วิดีโอนี้นะครับนะ แล้วก็นี่คือถ้าเอาเป็นแบบตารางรายชื่อนะ ก็คือตรงนี้เดี๋ยวแปะลิงก์เอาไว้ก็คือเนี่ยกรุงเทพปริมณฑลตรงนี้รัฐบาลกี่แห่งเอกชนกี่แห่งหรือว่าถ้าต่างจังหวัดอะไรบ้างก็เอาถ้าเป็นรายชื่อก็ดูจากตารางนี้ก็ได้ ต่อมาก็เอาตามข่าวนะครับ สั้นๆก็คือเอ่อเปิดราคาค่าตรวจโควิดของกรมควบคุมโรค คนไทย หนึ่งพันห้าร้อย คนต่างชาติ สองพัน อันนี้คือเราเคยได้ยินว่า สามพัน ถึง หกพัน นะ ถ้า หนึ่งพันห้าร้อย จริงนี่ดีมาก แต่ว่าเป็นการตรวจแบบไหน เขาจะบอกไหม ก็ตามข่าวนี้เขาบอกว่าเป็นการตรวจกับสถาบันป้องกันควบคุมโรคเขตเมือง รอผล หนึ่งถึงสอง วัน ก็เวลาตรวจก็คือ แปดโมงครึ่งถึงบ่ายสามโมง ในวันราชการเท่านั้น เสาร์อาทิตย์วันหยุดไม่เกี่ยว ตรวจได้แค่จันทร์ถึงศุกร์นี่แหละประมาณนั้น ยกเว้นวันหยุด เสาร์อาทิตย์ไม่ตรวจ แล้วก็ต้องโทรไปนัดจองคิวที่เบอร์นี้ก่อน ศูนย์ สอง ห้า สอง หนึ่ง หนึ่ง หก หก แปด และ ศูนย์ หก หนึ่ง หก สี่ สอง สี่ สี่ ศูนย์ หก สถาบันป้องกันควบคุมโรคเขตเมือง ก็ลองเสิร์ชดูเล่นๆว่าอยู่ไหนก็อยู่ก่อนถึงสนามบินดอนเมืองนะครับ ก็ออกจากใจกลางเมืองมาปุ๊บเนี่ยก่อนถึงสนามบินดอนเมือง ก็อีกทีนึงคือค่าตรวจคนไทย หนึ่งพันห้าร้อย คนต่างชาติ สองพัน นะครับ ก็เดี๋ยวลงลิงก์ข่าวนี้เอาไว้ใต้วิดีโอ ต่อไปเราขอปิดชื่อนะครับ เกี่ยวเรื่องความเป็นส่วนตัวก็คือที่เพื่อนๆในกลุ่ม GoNoGuide แฟนฝรั่งเขามาแนะนำก็ไม่ได้การันตีว่าดีหรืออะไรอย่างนี้นะ ก็คือเขาพูดถึงอยู่นะ ก็ลองอาจจะต้องลองเอาชื่อไปค้นหาดูนิดนึงว่าโอเคไหม น่าลองไหมนะครับ เรากำลังจะไปตรวจที่ Medical Line Lab วงเล็บไม่ใช่โรงพยาบาลแต่อยู่ใน list ของเอกชนที่ตรวจโควิดที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์แนะนำก็คงต้องไปดูตารางรายชื่อที่ว่าเมื่อกี้นะ เอ่อที่ถามไว้คือ สองพันห้าร้อย บาท เข้าไปตรวจก่อน สิบโมงรับผลวันเดียวกันค่ะ แจ้งขอออกใบรับรองแพทย์เป็นภาษาอังกฤษได้ ถ้าสะดวกไปตรวจที่โรงพยาบาลก็มีสินแพทย์รามคำแหงจุฬารัตน์สามประมาณ สามพัน ถึง สามพันห้าร้อย อันนี้จากข้อมูลที่เราหาเองนะคะ เราจะไปตรวจเพื่อความสบายใจเวลาเจอแฟนค่ะ อีอี ก็เพื่อนๆที่สนใจก็ลองเอาชื่อไปค้นหาดูนะครับ Medical Line Lab หรือว่าถ้าโรงพยาบาลก็สินแพทย์รามคำแหงจุฬารัตน์สามอะไรประมาณนี้นะลองไปค้นหาดู แล้วก็ย้ำว่าการตรวจนี้ก็คือจะเป็น เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนขึ้นเครื่องบินนะครับ ก็คือโดยโดยปกติจะเป็นแบบนั้นนะแต่ว่าบางทีต้องเช็คดูอีกทีนึงว่าปลายทางคือโดยทั่วไปจะเป็นแบบนั้นแต่ปลายทางบางทีเขาเอาอาจจะเอาเจ็ดสิบสองชั่วโมงก่อนถึงประเทศของเขาก็แสดงว่าเราจะต้องรีบขึ้นกว่าเดิมอีกฉะนั้นถ้าใครที่จะเผื่อไว้นะก็คือเอาเป็นสี่สิบแปดชั่วโมงก่อนเครื่องออกเนี่ยก็จะดีที่สุดเลยก็คือเผื่อเวลาเดินทางไว้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยอะไรอย่างเงี้ยนะก็คือจะรอบคอบสุดถ้าเอาเจ็ดสิบสองชั่วโมงก็บางทีก็ไม่สบายใจเอ๊ะมันเราดูเงื่อนไขถูกเปล่าวะ แล้วก็อาจจะต้องระวังนิดนึงคือเราต้องใช้ผลตรวจเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมแล้วก็เอาให้ชัวร์ว่าใช้ระยะเวลานานแค่ไหนที่จะรู้ผลเพราะว่ามันก็สำคัญเพราะว่าถ้าใช้เวลานานเนี่ยมันก็เลยอาจจะไม่ทันที่เราจะเดินทางถูกไหมฉะนั้นก็คือหนึ่งคือผลเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ได้เลยไหมได้ผลภาษาอังกฤษไหมเสร็จแล้วก็ใช้เวลานานแค่ไหนในการตรวจถ้าไม่เกินหนึ่งวันก็จะดีมาก เพราะบางคนนี่ปั่นถึงขนาดว่าวันเดินทางนี่ตอนเช้าไปเอาผลเสร็จแล้วก็รีบวิ่งไปสนามบินเลยอะไรเงี้ย อ่ะโอเคอันนี้เพื่อนๆเขาแชร์มาเราต้องบอกก่อนเราไม่ได้ได้ค่าโฆษณาอะไรจากเจ้านี้นะครับเขาแชร์มาว่าเขาถามทางนี้มาแล้วอ่ะชื่อตามนี้เลยนะก็คือ สองพันห้าร้อย บาท confirm ใบรับรองแพทย์ภาษาอังกฤษใช้เดินทางได้ค่ะ รบกวนแจ้งล่วงหน้าก่อนเข้าตรวจหากต้องการผลตรวจในวันเดียวกันให้มาตรวจก่อน สิบโมง ก็จะได้ผลในตอนเย็นวันเดียวกันยกเว้นวันเสาร์จะต้องเข้าตรวจ แปดโมงถึงจะทันออกผลเที่ยงถ้าวันเสาร์ต้องมาเร็วขึ้นอีกเสาร์เปิดแค่ครึ่งวันแสดงว่าอาทิตย์ไม่เปิดนะนี่ส่งผลทางอีเมลได้หากเข้าตรวจให้เตรียมเลขพาสปอร์ตมาด้วยคือถ้าส่งมาทางอีเมลก็คือเราก็ไปปริ้นเป็นกระดาษนะคือต้องใช้เป็นกระดาษเท่านั้นนะครับ โชว์จากหน้าจอมือถือไม่ได้นะเข้ารับการตรวจได้เลยค่ะไม่ต้องจอง ก็อยู่ลาดพร้าวซอยหนึ่งร้อยสามสิบ อ่าอันนี้ก็อีกรูปหนึ่งที่เขาแชร์มานะครับไม่ไม่ได้ได้สปอนเซอร์อะไรนะก็คือโรงพยาบาลนี้ชื่อตามนี้เลยก็รายละเอียดไม่ได้บอกอะไรมากนะก็แค่บอกราคาเฉยๆว่า สามพัน บาท แต่ก็มีเหน็บนิดนึงก็มีตรวจฟรีให้นะแต่วงเล็บท่านต้องเข้าเกณฑ์ทั้งสามข้อต่อไปนี้หนึ่งคือมีอุณหภูมิ สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาขึ้นไป แล้วก็ไอน้ำมูกเจ็บคอไม่ได้กลิ่นลิ้นไม่รับรสหายใจหอบเหนื่อยด้วยอ้าวแล้วก็มีประวัติเดินทางไปยังพื้นที่เสี่ยงหรือสัมผัสผู้ป่วยโควิด สิบเก้า มาก่อนด้วยอ้าว นะครับก็ถ้าสัมผัสผู้ป่วยแต่ไม่มีอาการอุณหภูมิไม่สูงก็ อันนี้คือเป็นแบบตรวจฟรีนะถ้าถ้ามีสามข้อนี้นะ แต่ถ้าเกิดว่าจ่ายเงินเองก็ สามพัน อ่าอันนี้ก็โรงพยาบาลอีกแห่งหนึ่ง เออค่าตรวจก็ สามพัน เหมือนกันตามรูปก็คือด้วยวิธีการ Real Time อาร์ ที พี ซี อาร์ ก็คือใช่ถูกต้อง อ๋อ Real Time พี ซี อาร์ ก็คือตัวย่อคือ อาร์ ที พี ซี อาร์ แม่นยำสูงเปิดบริการทุกวัน แปดโมงถึง สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น.ก็คือ ห้าโมงเย็นรู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็อันนี้นะครับเว็บก็อยู่เนี่ยข้างบนนี่นะชื่อด้วยเอ่อ Drive to ตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า Drive Thru Test วิธีนี้เหมาะกับคนมีรถนะเนี่ยก็เนี่ยชื่อโรงพยาบาลเนี่ยนะแล้วก็เว็บก็อยู่ข้างบนที่พูดเมื่อกี้ก็ค่าตรวจโควิดอย่างเดียว Drive to Test Drive to Test อ่ะ สามพันห้าร้อย แต่ถ้าเกิดว่า พร้อมใบรับรองแพทย์ Fit to Fly สี่พัน คือยังไงวะคือหมายถึงว่าเอา Fit to Fly ด้วยคือ สี่พัน อ่ะ แต่ถ้าเกิดมันมีตรวจแบบอันนี้ด้วยนะ Antibody ก็คือต้องดูว่าปลายทางเขาจะเอาหรือเปล่าแต่ส่วนใหญ่แค่ อาร์ ที พี ซี อาร์ ก็โอเคแล้ว พร้อมใบ Fit to Fly ด้วยก็คือ ห้าพันสี่ร้อย คือเอาสองอย่างพร้อมกันเหรอ แล้วก็เป็นการตรวจ Antibody ด้วย อาร์ ที พี ซี อาร์ ด้วย Antibody น่าจะเจาะเลือดนะ ก็ดีครับก็ดูว่าปลายทางเขาต้องการแบบไหน แต่แต่ย้ำว่าถ้าเกิดเขาไม่ได้บอกจะเอาอะไรเนี่ย ไอ จี เอ็ม Antibody นี่ก็ไม่ต้องไปตรวจให้ให้เปลืองนะเอาแค่ อาร์ ที พี ซี อาร์ ก็พอเนี่ย สามพันห้าร้อย อาร์ ที พี ซี อาร์ อ่ามาความคิดเห็นกันต่อนะครับไม่ได้โปรโมทนะเขาพูดกันเองอยู่ในนี้เราไปโรงพยาบาลรามคำแหงโอเคอยู่นะขอตรวจภาษาอังกฤษ โรงพยาบาลรามคำแหงเหมือนกันค่ะราคาเท่าไหร่คะที่รามคำแหง สามพันห้าร้อย จ้า กี่วันได้คะอ๋อไม่ได้มาตอบไงเอ่อก็ส่วนใหญ่ต้องเป็นภายในวันเดียวกันนั่นแหละถ้าไม่รีบก็มาเอาวันรุ่งขึ้นก็ยังโอเค แล้วก็ต้องระวังเรื่องเสาร์อาทิตย์นิดนึงนะครับเพราะบางที่เขาก็ไม่เปิดเอ่ออย่างเมื่อกี้นี้ก็บอกว่าวันอาทิตย์ไม่เปิดใช่ไหมแล้วก็วันเอ่อวันเสาร์เปิดครึ่งวัน แต่บางที่ก็บอกว่าเปิดทุกวันนะครับต้องระวังเรื่องวันที่นิดนึง แล้วก็โรงพยาบาลพริ้นสุวรรณภูมิแถวเมกะบางนาค่ะ สามพันเก้าร้อย ได้ผลตรวจในวันถัดไปพร้อม เอฟ วาย เอฟ คืออะไรวะ Office to Fly ใช่ไหม ก็สรุปนะครับว่าตอนนี้คิดว่าการตรวจโควิดเนี่ยน่าจะแพร่หลายในทุกๆจังหวัดแล้วแหละเพราะว่าตามข่าวที่เคยอ่านมาคือเรามีห้องตรวจโควิดเนี่ยเป็นร้อยที่แล้วอะขึ้นอยู่กับว่าเขาจะยังไงจะรับตรวจคนทั่วไปหรือว่าเขาจะแค่รับจากของรัฐบาลมาตรวจอย่างเดียวซึ่งเวลานี้คนติดก็ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะถ้าเกิดรับของรัฐบาลมาตรวจอย่างเดียวคงไม่ค่อยมีจะกินฉะนั้นน่าจะรับตรวจทั่วไปด้วยแหละก็ลองค้นหาตามระบบที่ออฟพูดตอนแรกก่อนนะครับแต่เกิดสะดวกในกรุงเทพก็นะก็ที่พูดพูดกันช่วงหลังๆนี้แหละแล้วก็ต้องระวังเรื่องของเอ่อเวลานิดนึงว่าอ่าส่วนใหญ่ก็คือเจ็ดสิบสองชั่วโมงก่อนเครื่องบินออกจากกรุงเทพออกจากสุวรรณภูมิอ่ะแต่ว่าถ้าเอาให้ชัวร์ก็คือเอ่อดูปลายทางก่อนว่าเขาเอาแบบไหนใช่ไหมแบบว่าก่อนเครื่องออกจากประเทศของเราหรือว่าเอ่อเจ็ดสิบสองชั่วโมงก่อนถึงประเทศของเขาถ้าเป็นก่อนถึงประเทศของเขาก็คงต้องเผื่อเป็นว่าตรวจสี่สิบแปดชั่วโมงก่อนเครื่องบินออกจากสุวรรณภูมิเลย นะแล้วก็การตรวจก็คือผลจะต้องเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ต้องเป็นแบบกระดาษนะครับก็ต้องเช็คดูให้ดีก่อนว่าได้ผลเร็วแค่ไหนแล้วก็เป็นภาษาอังกฤษไหม แล้วก็ระวังเรื่องวันเสาร์อาทิตย์คือวันที่เราจะไปมันไปชนกับเสาร์อาทิตย์ไหมหรืออะไรอย่างนี้นะครับว่าที่เราจะไปตรวจเขาปิดเสาร์อาทิตย์ไหมนะครับทีนี้ครับเพื่อนๆที่ รู้ที่ตรวจของโควิดหรือว่า Fit to Fly หรืออื่นๆนะก็สามารถมาแชร์ที่คอมเมนต์ใต้วิดีโอของเราได้ว่าตรวจแล้วเป็นไง ได้ผลเร็วไหมเป็นภาษาอังกฤษไหม แล้วก็ค่าตรวจเท่าไหร่สะดวกไหมอะไรไหมก็แชร์กันได้แล้วก็คนที่ดูวิดีโอนี้ก็ลองเลื่อนๆดูตรงคอมเมนต์ว่าเขาแนะนำอะไรกันบ้างหรือเปล่านะครับครับอันนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังนะครับ